โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Escape Dr.Pepper Factory Obby นะครับผมเราจะหนีออกจากโรงงานของดร.พริกไทยกันนะครับ ซึ่งดร.พริกไทยจับผมมาทำ แรงงานค้ามนุษย์ <laughs> ที่โรงงานของเขานะ ผมจะหนีออกจากที่นี่นะฮะ ใช่แล้ว เฮ้ยมาทำงานประมาณ 5 วันแล้วยังไม่ได้เงินจักบาทเลยนะครับผมแถมถูกใช้ 24 ชั่วโมงอย่างกระทาสเลย เราจะต้องออกจากที่นี่นะฮะ ตอนนี้ผมมีไอ้ประแจปะเออใช่ มีประแจเราต้องใช้ประแจทำอะไรสักอย่างทำอะไรได้ไหมประแจ โอ้ ประแจเปิด ไอ้ตรงนี้ได้ทุกคน มันเป็นล็อก เหล็กนะฮะ ไปกันเลยไปกันเลย เราจะหนีออกจากที่นี่ Dr. Pepper ฉันจะไปออกไปแล้วจะไปแจ้งตำรวจมาจับนายเนี่ยเอาฉันมาสมัคร ฉันสมัครงานมาเพื่อทำงานแลกเงิน ไม่ใช่สมัครงานมาเพื่อ ทำงานแล้วไม่ได้เลยเลยนะ เฮ้ยไปจากที่นี่กันเถอะนะฮะเขาไม่จ่ายเงินเขาไม่จ่ายเงินเดือนเราแล้วผมก็ตาย <laughs> เธอเอ้ยนะฮะโอ้อะไรอะ โอ้ไม่นะ เฮ้ยไฟดับ เราต้องระวังตัวนะครับเนี่ย เราจะต้องไปเปิดไอ้นั่น ไอ้ที่ สับสวิตช์ไฟนะครับต้องระวังกับดักด้วย ได้เลยได้เลยได้เลยนะฮะ วางใจเถอะแล้วใครสอนผมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อาจจะเป็นเสียงในหัวของเราก็เป็นได้อ้าวตรงนี้ตัน อะโถเอ้ยต้องกลับไปสินะ มันเป็นเหมือน ทางแบบไม่ค่อยดีด้วยแฮะมีทางตรงทางตันด้วยนะฮะ ซูมเอาออกไม่ได้ด้วยมองไม่เห็นอันนี้ง่ายเราออกมาแล้วนะฮะกดเลยสับสวิตช์ไฟเอ๋ยจงเปิดอ่าฮะ สวยงาม สวยงามอุ้ยตรงนี้สายการผลิตทุกคน ไม่มีของเลยฮะหรือเป็นเพราะว่าเขากำลังปิดอ้าว เหยียบท่อข้างล่างไม่ได้เหรอผมนึกว่าเหยียบท่อข้างล่างได้ผมเลยกระโดดไปอย่างมั่นใจทุกคนตาย <laughs> ผมก็นึกว่าท่อข้างล่างมันกระโดดเหยียบได้นะฮะตอนแรกอะผมนึกว่าเราจะต้องกระโดดไปเหยียบท่อตรงนั้นแล้วก็กระโดดไปตรงนั้นต่อไม่ใช่นะครับกระโดดข้ามมาเลยนะครับห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับท่อ โธ่เอ้ยตัวนี้ไปได้ไหมไม่ได้นะครับ เหินตรงงานน่าจะกำลังปิดอยู่นะฮะแต่ว่าผมเป็นแรงงานเถื่อนไงผมก็เลยโดนขังอยู่ที่นี่นะฮะ มันก็เลยไม่มีของในสายงานผลิตตอนนี้ใช่ไหม คนงานปกติที่เขาใช้เงินจ้างกลับบ้านหมดแล้ว ส่วนเราที่โดนลักพาตัวมาโดนขังไว้ในโรงงาน <laughs> เพราะว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยนะครับกินอยู่ที่นี่เฮ้อฉันต้องออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดเพื่อไปแจ้งคุณตำรวจ โอ้ ไฟไหม้นะฮะนี่เป็นโรงงานเผาเหล็กปะเนี่ยทำไมมันมี ไฟแบบนี้นะฮะแล้วก็มีลาวาร้อนๆอยู่ข้างล่างด้วยลาวาน่าจะเป็นเหล็กนะ เป็นโรงงานเผาแปรรูปเหล็กปะเนี่ยนะฮะ มีระวงลาวาด้วย อ้าวตก เฮ้มันเป็นพื้นหลอกเหรอ ระวังค้อนนะฮะ แล้วก็ระวังไฟอะ ไฟมันมาพอดีตอนนี้ผมกำลังพูดว่าให้ระวังไฟ โธ่เอ๋ยโธ่เอ๋ยฉันรู้สึกแย่เหลือเกินต้อง หลบตกลงไปใหม่ เนี่ยไฟมันเปลี่ยนทิศพอดีตอนผมอีกแล้วมันเปลี่ยนทิศตอนผมวิ่งผ่านไอ้ขี้โกง ไอ้ขี้โกง ฉันขอสาปแช่งแกโอเคมา รอ มันเปลี่ยนฝั่ง ค่อยชั่วโอ้เอาแล้วกระโดดไม่ขึ้นอีกฉันขอสาปแช่งแกอีกรอบหนึ่งให้แกได้พบกับความเจ็บปวดยิ่งกว่าฉันพันเท่าเจ้าบ้า เจ้าบ้า ฮึบโอเคต้องกระโดดให้ถึงนะอึ๊บ กว่าจะถึง เฮ้ย ตายไปสักสองรอบอุ้ยอะไรเอ้า Dr. Pepper ปะน่ะ สวัสดีครับคุณพริกไทย เราต้องหนีใช่ไหมอ่าฮะต้องไปที่ตรงนั้นนะฮะเพื่อหนีด็อกเตอร์พริกไทย ได้ เขายังไม่เห็นเราใช่ปะแต่พอเราเข้าไปแล้วเขาต้องเห็นแล้วแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค <laughs> ไม่ได้กินผมหรอกผมอะ ไวมากผมเป็นญาติกับเดอะแฟตฮึบ โอเค ระวังมีดนะฮะ อ้าว Dr. Pepper มานอนหลับอะไรอยู่ตรงนี้โอเค ก็ดีแล้วนะครับหรือว่าเขามีหลายคนเขามีร่างแยกเหรอนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตรงนี้มีเครื่องบดอะไรสักอย่างนะฮะพริกไทยปะ เพราะเขาชื่อด็อกเตอร์พริกไทยเขาควรจะทำธุรกิจพริกไทยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอ้โห อุ้ยรอระวังให้ดีๆนะทุกคนห้องนี้ค่อนข้าง อันตรายนะเนี่ยเราต้องออกไปจากที่นี่ตรงทางนั้นตรงนั้นมีประตูนะฮะ ได้เลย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  ฮึบว้าย งา บอกว่าได้เลยแต่ตายตั้งแต่เลเซอร์อันแรกนะฮะ อ๋อมันลื่นทุกคนไม่ใช่มันลื่นสิมันหนืดนะไอ้ตรงที่มันมีน้ำอ่ะมันหนืดทุกคนทำให้เดินยาก เมื่อกี้เราก็เลยโดนเลเซอร์เพราะมันเดินยากไงมันหนืดนะฮะอ๋อโอเคโอเคตัวนี้มี bubble ห้ามโดน bubble ใช่ไหม ห้ามโดน big bubble ได้เลยได้เลยขอบคุณครับ ขอบคุณที่แนะนำนะแต่คราวหลังไม่ต้องก็ได้ <laughs> หลบ bubble โอเค อย่าโดนฉันนะ อย่าโดนฉันนะอ่ะฮะอ่ะฮะ ไม่ เกือบโดนนะเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าไม่มีปัญหาถ้าเมื่อกี้โดนขึ้นมานี่ก็จะอาหาอยู่นะเนี่ย โอ้อะไร อ่าฮะ โอเคไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง อุ้ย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 แต่เนี้ยคนจะต้องบอกนะฮะ มีพัดลมนะครับทุกคน มันจะเป่าเราไปข้างหลังใช่ไหม น่าจะใช่ เฮ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่นน้ำแข็งแถมโดนเป่า โดนพัดลมเป่าบวกลื่นน้ำแข็ง โอเคโอเคไม่ยากไม่ยากสบายสบายอ้า ไม่สบายแล้ว เฮ้ย เจ็บตัวมาหลายครั้งเหลือเกินนะฮะ เจ็บตัวหลายครั้ง เจ็บมาซ้ำซ้อนไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้ เอามาทางนี้แหละ ทางไหนต่อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนมี checkpoint มาถูกทางแล้วเนาะ ถูกทางแล้วแหละ ใช่โอ้ ว้าวทำไมมันดูยากจังเลยอ่ะ เราจะต้อง ผ่านเลเซอร์พวกนี้ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอเพื่อขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอเคโอเค ผมพร้อมละ โอ้ยหัวติดโอ้ยหัวติดบอกพร้อมแต่หัวติด <laughs> โอเคอย่าตายนะไม่อยากเริ่มใหม่จากข้างล่างอึ๊บ อึ๊บห้ามโดนเลเซอร์ มันยากตรง ไอ้ที่มันเลื่อนๆนี่แหละทุกคนถ้ามันไม่เลื่อนๆก็คงไม่ง่ายไม่ยากนะฮะโอเคเยี่ยมออกมาแล้วจ้าโอ้โอ ตรงนี้มีควันนะฮะห้ามโดนควันใช่ไหม มันมีทางขวาด้วยทางขวาแยกไปไหนอ๋อไปสับสวิตช์นะฮะเพื่อเปิดประตูใช่ปะ อือฮะ โอเค ไปสับสวิตช์ นะฮะ มี ทำไมมันมาไว้อ่ะ เมื่อกี้มันเพิ่งดับไปเองไม่ใช่เหรอ นะฮะ จริงนี่แน่ สับสวิตช์ โจะแล้วเรียบร้อย มาสับสวิตช์แล้ว โอเค ทางสะดวกอ้าวอ๋อ สับสวิตช์เพื่อปิดควันนั่นเองนะฮะ แล้วก็เปิดประตูด้วยใช่ไหม ผมเดาว่าถ้าเราไม่ปิดควันประตูน่าจะไม่เปิดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถึงเราจะหลบควันวิ่งไปถึงหน้าประตูก็คงต้องวิ่งกลับมาอยู่ดีนะฮะ มันต้องเป็นระบบอย่างนั้นแน่นอน เพราะงั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วที่เราไปสับสวิตช์ ส่วนในนี้เขาจะมี ช่องให้เราหลบอ้าว ช่องให้เราหลบมันจะมีน้ำอัดลมพุ่งมานะฮะ เฮ้ยเพิ่งจะยังแนะนำไม่จบเลยอะโดนซะแล้วนะฮะนี่ไงนี่ไงช่องให้หลบนะฮะ หลบขวดน้ำอัดลมน้ำอัดลมยักษ์นะฮะน้ำอัดลมขวดยักษ์ขนาดนี้เอาให้ใครกินครับเนี่ยมันมาแล้ว โอเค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 รีบวิ่ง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 อ่ะฮะ เหลืออันเดียวสุดท้าย อย่ามาปะหน้าฉันนะเจ้าขวดอัดลมโอเคได้ละนะฮะ ตอนนี้ข้ามเลเซอร์ไป อย่างเชี่ยวชาญ แม่โอ้โอ เราต้องขึ้น ไอ้กล่องพวกนี้เพื่อไปให้ถึงตรงนู้นได้เลยได้เลยไม่ยากไม่ยาก สบายขออีกกล่องแล้วกัน ฮึบโอเค อุ้ยเราต้องเดินตามด้วยปะเนี่ยเหมือนกล่องมันเหมือนตัวเราจะไม่ค่อยไปพร้อมกล่องนะฮะ ฮึบ เยี่ยม easy easy โอ้โอ้ทางสไลเด้อโอ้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 หัวแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนเลเซอร์ <laughs> เหลือแต่หัว เฮ้ยแล้วต้องไปสไลด์ใหม่ด้วยเหรอ เจริญพร โอเคได้ละนะฮะ เฮ้ยฉันแบบรู้สึกไม่ดีเลย โอเคให้ยืนบนบล็อกเพื่อจะได้ไม่โดนเลเซอร์ใช่ไหม หรือถ้าไม่ยืนบนบล็อกก็จะโดนบล็อกดันไปเพราะงั้นต้อง ยืนบนบล็อก นะฮะอย่างนี้อย่างนี้ เดินขึ้นไปบนบล็อก ใช้บล็อกเป็น ฐานโอ้โอ้ โอ้บล็อกมันบางครั้งมันอ้าว เมื่อกี้โดนเลเซอร์เหรอ ผมว่าผมไม่โดนนะ ผมโดนเกมแกล้งปะเนี่ย ผมว่าผมไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ นะ จริงผมว่าผมไม่โดนเมื่อกี้ ฮึบ ฮึบฮึบ โอเคผ่านมาแล้ว อย่าเมื่อกี้ตายแบบสุขวิสัยนะทุกคนเราไม่ได้โดนเลเซอร์นะผมมั่นใจผมมั่นใจ วะแต่เนี้ยโดนจริง <laughs> แต่อันนี้อ้าว ฮะ ฉันต้องกลับไปปีนกล่องใหม่อย่างนั้นเหรอหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนั้นมันทางที่เรามานะฮะอ๋อเข้าใจผิดเข้าใจผิดขอโทษครับ กำลังจะโวยวายแล้วเชียวนะฮะขอโทษครับขอโทษครับ ฮึบ โอเค โอ้ยหัวติด ฮึบไปทางนี้นะฮะ ไปต่อสบุยสบุย สบายสบาย อย่าโดนเลเซอร์นะเดี๋ยวไม่สบายโอเค อู้เราออกมาแล้วทุกคนออกมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะฮะ เยี่ยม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  เราต้องไป ข้างบน นะฮะ โอเคอีกนิดเดียวก็จะออกได้แล้วนะฮะ ไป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 โอ้ย วิ่งไวจัดจัดวิ่ โอ้ยผิดทาง <laughs> โอ้ก็มันมีแต่ตึกอะมองไม่ค่อยเห็น ใครทำทางมาวะ อย่าให้รู้นะ เฮ้ยอ๋อนี่ไงมันอยู่ทางนี้ทางไปต่อเฮ้ยเราก็ เราวิ่งไวไงทุกคนเราก็เลยแบบ ไอเนี่ยนะฮะทางไหนไปต่อนี้อ๋อทางนี้นี้ โอเคห้ามโดนรถเนาะเหมือนจะใช่ อ้าวพลังวิ่งไวหมดแล้ว โอเคอ้าวแล้วก็กลับมาไวอีกรอบหนึ่งนะฮะ เฮ้ยแล้วมันก็ตกก็ดี เมื่อกี้เหมือนมันลื่นๆนะครับทุกคนผมไม่ผิดเกมผิด <laughs> เกมผิดผมไม่ผิดนะ เกมมันลื่นแปลกๆเมื่อกี้มันลื่นๆเหมือนพื้นมันเป็นน้ำแข็งอะแต่จริงๆพื้นมันไม่ใช่น้ำแข็งนะมันเป็นพื้น ไอ้นี่ เป็นพื้นของตึกนะครับ เนี่ยสักพักมันหยุดเร็วแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับไปเร็วอีกเนี่ยน่ะทำทำไมอ่ะ นายอยากให้ฉันตายอย่างนั้นเหรอ ฮะ นายก็เลยทำแบบนั้นใช่ไหม อยากให้ฉันตายใช่ไหม โอเค มาแล้วนะฮะ อือฮึ โอเคพื้นอีกแล้ว อู้มีคีย์การ์ด เราต้องเอาคีย์การ์ดไปรูดตืดๆใช่ไหม นะฮะ โอเคใครเขาเอาคีย์การ์ด มาเผลอวางไว้แถวนี้ครับเนี่ย <laughs> นั่นน่ะสิ เฮ้อเอาคีย์การ์ดลงไปข้างล่างไปรูดข้างล่างเนาะ ได้เลยได้เลยนะฮะ จัดปุย เราเข้าท่อใช่ไหมทุกคนอ๋อเข้าท่อแต่ต้องหยิบคีย์การ์ดก่อน หยิบคีย์การ์ดและมุดท่อ มาโผล่ที่ไหนเอานี่มันห้องเดิมนี่วาฉันก็หนีออกไปจากตึกได้แล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมฉันต้องกลับมา ทำไมอ่ะทำไมเราต้องออกทางด้านหน้าในเมื่อกี้เราออกด้านหลังไปแล้วนะอันนั้นสิอ้าว เอ๊ะ เก็บแค่นี้เหรอ คือผมไปถึงข้างบนนะผมออกจากโรงงานแล้วนะผมไม่จำเป็นต้องกลับมาแต่ผมกลับมาเพื่อเอาคีย์การ์ดแล้วมารูดห้องนี้เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ ผมงงครับผมนะฮะ หรือเพื่อขนมนะฮะผมหิวข้าวหรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างนั้นแบบขอ เอาคีย์การ์ดมารูดเพื่อกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหนีออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะมีทรงผมด้วยฮะมีทรงผมให้ใส่เล่นโอ้มันซ้อนกันอ่ะ เธอเอ๋ย อะไรครับเนี่ยทรงผมอย่างซ้อน ใส่ให้หมดเลยมา เฮ้ย หรือว่าเรามาเพื่อลักขโมยของพวกนี้เอาไปขายข้างนอกนะฮะทำทุนเพราะว่าถ้าหนีออกไปแล้วเดี๋ยวไม่มีตังค์ <laughs> เอาไปขายทำทุนไง